สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาชมช่อง The Youth Story นะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็มาเจอกันในช่วงของ ดี ไอ วาย สอนถักเชือกกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาถักสร้อยข้อมือด้วยเชือกพาราคอตเป็นการถักด้วยเชือกเส้นเดียวจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันเลยครับ นี่นะครับ นี่เป็นอุปกรณ์สำหรับการถักสร้อยข้อมือด้วยเชือกเส้นเดียววันนี้ ก็มีเชือกพาราคอต ความยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนแล้วก็มีไฟแช็กแล้วก็กรรไกรนะครับ อุปกรณ์เราก็มีแค่นี้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไป เริ่มถักกันเลยครับ นี่ครับ วิธีการถักสร้อยข้อมือโดยเชือกพาราคอตเส้นเดียว ขั้นตอนแรกก็ทบปลายเชือกเข้ามาเสร็จแล้วก็เอา เชือกด้านที่ยาวนะครับ มา พัน สองถึงสาม รอบแบบนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาปลายเชือกที่ เหลือที่ยาวกว่านี้นะครับ กลับมาสอดเข้าตรง เชือกที่เราพันไว้เมื่อกี้นะครับ ก็สอดเข้าไปเลยครับ นี่นะครับ สอดเข้าไปแบบนี้ก็จะ ได้เป็นปมออกมา ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ดึง เชือกฝั่ง ด้านที่สั้นกว่าดึงเข้ามาให้เหลือ บ่วงปมตรงนี้เล็กแบบนี้เป็นรู ลักษณะ เล็กหน่อยแบบนี้นะครับ นี่ เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็ จะเอาปลายเชือก อีกฝั่งหนึ่งมาสอดเข้าตรงรู ที่เราทำเป็นบ่วงแบบนี้ไว้นี่นะครับ นี่นะครับ เอาสอดเข้ามาแล้ว เราก็จะมา พับทบ พันเหมือนเดิมเหมือนรอบที่แล้วนะครับ แต่ว่าก่อนจะพันเราก็มา เอามือล้วงเข้าไป ในบ่วงก่อนนะครับ ว่ากะประมาณว่ามือของเราเข้าไปได้นั่นแหละครับ ครับ เสร็จแล้วเราก็ค่อยมาพัน สองถึงสาม รอบเหมือนเดิม นี่นะครับ เมื่อเราพันเสร็จแล้วก็เอาปลายเชือกกลับมาสอดเข้าตรง บ่วงที่เราพันเมื่อกี้นั่นแหละครับ เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ก็ทำเหมือนรอบแรกที่เราทำไปรอบแรกนั่นแหละครับ นี่แหละครับ นี่แบบนี้นะครับ ก็ดึงปลายเชือก ให้ตึงๆ ผูกให้ตึงนั่นแหละครับ นี่นะครับ ก็จะ ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ นี่ครับ ก็เป็นอันเสร็จในขั้นตอนของการผูกถักก็ดึงปลายเชือกตึงๆหน่อยนะครับ นี่ ต่อไปเราก็จะทำการตัดปลายเชือกทั้งสองฝั่งทิ้ง นี่นะครับ เพื่อเก็บปลายเชือกนะครับ ก็เอากรรไกรนี่แหละครับมาตัดปลายเชือกทิ้ง แล้วก็เอาไฟแช็กมาลนเก็บอีกทีหนึ่งให้เรียบเนียนนะครับ วิธีลนก็ค่อยๆลนให้ยางเชือกออกมาเสร็จแล้วก็เอาด้ามไฟแช็กรีดยางเชือกเข้าไปแนบกับตัวปมเชือกให้เนียนๆแบบนี้นะครับ นี่เสร็จด้านหนึ่งแล้วอีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็ตัดปลายเชือกทิ้ง แล้วก็เอาไฟแช็กมาลนค่อยๆลนนะครับ ค่อยๆลนอย่าให้โดนปมเชือก เมื่อลนเสร็จแล้วก็ให้ยางเชือกออกมานิดนึงก่อน เสร็จแล้วเราค่อยเอาด้ามไฟแช็กรีดไปกับปมเชือกให้เรียบเนียนแบบนี้นะครับ นี่แหละครับก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ สำหรับการถักสร้อยข้อมือโดยเชือกพาราคอร์ดเส้นเดียว นี่นะครับ เมื่อเราถักเสร็จเราก็จะมาดึงปมลูดทดทดสอบปมลูดนะครับว่าย่อบ่วงให้แคบลง หรือว่าจะดึงบ่วงให้ยาวขึ้นก็ดึงปมลูดตรงนี้ได้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะแบบนี้ แล้วเราค่อยเอามาใส่ที่ข้อแขนข้อมือแบบนี้นะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการถักสร้อยข้อมือโดยเชือกพาราคอร์ดเส้นเดียวแบบง่ายๆ ไม่ยากนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาถักกันดูนะครับ ดูไม่ทันยังไงย้อนดูหลายๆรอบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงลากันแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ลากันแค่นี้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ